สวัสดีครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับ นิเคอิจะเป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับจากเลขอ้างอิงนะครับ คำว่าเลขอ้างอิงคือผมใช้เลขชุดที่สามเป็นหลักนะครับ มันมีสองรอบคือเช้าบ่ายเดี๋ยวดูกันกลางที่เบิ้ลทบเนี่ยนะครับอ๋อสัปดาห์นี้นิเคอิผมลงให้สามวันนะครับอังคารพุธพฤหัสนะครับส่วน หุ้นที่เหลืออีกอีก อีกสามชุดคือลงให้สองวันนะครับอังคารกับพุธนะครับก็คือทุกสัปดาห์จะแบ่ง คือแบ่งปันกันไปนะครับเอ่อสองวันแล้วก็มีตัวนึงจะลงให้สามวันนะครับส่วนท่านใดจะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับปีละหกร้อยบาทครับแบ่งปันกันไปนะครับตามได้ทั้งปีนะครับ นี่คือเลขของวันพุธนะครับเลขห้าสิบนะครับขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือ เอาห้าสิบบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบสี่นะครับห้าสิบลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบหกเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ แต่ตอนกดในเว็บจริงบางท่านจะตัดทิ้งบ้างตัวสองตัวบ้างตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ นะครับนี่คือวันอังคารที่ร้อยก็ถูกนะครับ หกสองนะครับถูกรอบเช้าและสามแปดตัวสุดท้ายพอดีนะครับถึงเช้าหลุดก็ยังมาถูกบ่ายต่อนะครับบ่ายปิดหกสามนะครับ ส่วนมันมีสองสามรอบก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับอ๋อนี่เป็นไลน์ไอดีผมทักทายได้นะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับเช้าไม่ถูกทบมาที่บ่ายนะครับ ลองไปบวกลบดูเองนะครับแล้วก็เริ่มเล่นทุกหนึ่งชุดครับมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ส่วน แนวทางที่แนะนำก็คือถ้าเลขมันหลุดนะครับปลอดภัยที่สุดคือปลอดภัยที่สุดนะครับหยุดก่อนหนึ่งวันนะครับรอเลขมันเข้าแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกครับ ช่วงถูกจะเป็นสองวันสามวันสี่วันห้าวันก็แล้วแต่เพราะเพราะมันถูกท่านอัดแล้วคือมันได้กำไรไงครับแต่ถ้าช่วงหลุดก็คือหยุดก่อนจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะบางทีมันก็หลุดหนึ่งวันสองวันสามวันมันมันเกิดขึ้นได้ครับถึงแม้ว่าสามวันจะเกิดขึ้นไม่ค่อยบ่อยก็ตามแต่ไอ้หนึ่งวันหรือสองวันมันเกิดมันเกิดขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับเลขของวันพุธนะครับ